ในวิดีโอนี้เราจะมาดูการสัมภาษณ์ของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาก็จะพูดถึงเรื่อง สาม คำถามสำคัญว่าทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่นั้นถึงไม่ประสบความสำเร็จ คำถามก็จะมีดังนี้ครับ ข้อแรกเขาก็จะถามว่าทำไมเทรดเดอร์จำนวนมากเลย จึงเลือกที่จะเลิกเทรด Forex ไปเลย ข้อที่สองครับ เราต้องใช้เวลานานแค่ไหน เราถึงจะประสบความสำเร็จในการเทรด และข้อที่สามก็คือ เราจะทำอย่างไรไม่ให้พอร์ตลงทุนของเรานั้นเสียหายมากจนเกินไปในตอนที่มันขาดทุน แม้จะเป็นแค่สามคำถามนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นสามคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลย ผมก็เลยไม่อยากที่จะให้คุณผู้ฟังนั้นพลาดเลยนะครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกๆท่าน และสวัสดีกับผู้สนับสนุนช่องของเราทุกๆท่านด้วยนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง สาม คำถามสำคัญที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนื้อหาต้นฉบับนะครับ ได้มาจากช่อง ยู เค Space Betting ก็จะเป็นช่อง YouTube ที่พูดถึงเรื่องของการเงิน ก็จะมีการสัมภาษณ์เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เขาก็จะตัดมาแบบสั้นๆนะครับ ดังนั้นบทสัมภาษณ์ของเราที่เรานำมาก็จะเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆเนาะ ซึ่งผมก็ต้องขอชี้แจงไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่เขาพูดนั้นกับสิ่งที่ผมพูดมันก็จะไม่ได้เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะนำมาปรับปรุงแล้วก็นำมาแก้ไขเพื่อที่จะให้การอธิบายนั้น รู้สึกว่าใกล้ตัวของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นภาษาของตัวผมเองนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมือนกับต้นฉบับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไปดูวิดีโอต้นฉบับเนาะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ และทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ข้อแรกครับ พิธีกรก็จะถามว่าทำไมเทรดเดอร์จำนวนมากถึงเลิกเทรด Forex นะครับ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จคนนี้เขาก็จะตอบมาว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมองให้ลึกลงไปเนาะ เราต้องลองค้นหาให้ลึกจริงๆ เราอาจจะเจอบางสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม เขาบอกว่าคนสมัยนี้นั้นค่อนข้างที่จะชอบความรวดเร็วครับ รอไม่ได้ใจเย็นไม่ได้ จึงเกิดวัฒนธรรมหนึ่ง เขาเรียกวัฒนธรรมนี้ว่าวัฒนธรรมไมโครเวฟ จริงๆแล้ววัฒนธรรมไมโครเวฟนั้นเพิ่งมาเฟื่องฟูในยุคดิจิทัล หรือว่ายุคที่เราใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลายอย่างในทุกวันนี้นะครับ มันเป็นยุคที่ทุกอย่างนั้นมีพร้อมเสิร์ฟให้กับเรา ก็เลยทำให้จิตใต้สำนึกของเรานั้นค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับความสะดวกสบายและก็ความรวดเร็วนะครับ อันนี้ผมขอขยายความนิดนึง ก็คือเมื่อก่อนสมมติว่าเราจะดูรายการอะไรสักรายการหนึ่งเนาะ อ่ะ เราก็นั่งดูอยู่หน้าทีวีใช่ไหมครับ มันก็จะมีโฆษณาเล่นขึ้นมา เราก็ทนดูโฆษณาเหล่านั้นได้ คือในยุคนั้นทางเลือกของผู้บริโภคนะครับ ก็ไม่ได้เยอะแบบในทุกวันนี้เนาะ คือถ้าเกิดว่าเป็นยุคสมัยนี้เนี่ย พอมีโฆษณาเกิดขึ้นเนี่ย เราก็กดข้ามได้ หรือว่าเราก็เปลี่ยนไปดูอย่างอื่นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่าง Facebook เวลาเราดูวิดีโอใน Facebook แล้วก็เห็นโฆษณาแทรกขึ้นมา หลายๆคนนะครับ ก็มักจะกดเปลี่ยนวิดีโอไปเลย มันก็เลยทำให้วัฒนธรรมที่ผมเข้าใจว่าวัฒนธรรมไมโครเวฟตรงนี้ก็คือ มันค่อนข้างที่จะมีทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟให้กับเราครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นก็อย่าง Food Delivery นั่นเองครับ หิวเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะกดสั่งได้เมื่อนั้น คือมันสะดวกสบายเป็นอย่างมาก มันก็เลยทำให้จิตใต้สำนึกของอ่าเรานั้นในยุคดิจิตอลเนาะ ค่อนข้างที่จะต้องการความรวดเร็ว และในการเทรดมันไม่ใช่แบบนั้นครับ เขาบอกว่าการเทรดในตลาด Forex นั้นจะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก เราจะต้องอดทนรอคอยทำตามแผนอะไรที่วางเอาไว้ เขาจึงบอกว่าเทรดเดอร์หลายๆคนที่มีความอดทนน้อย เขาก็มักจะเทรดด้วยความเสี่ยงที่สูงครับ เพราะเขาหวังว่าการเทรดในครั้งนี้มันจะทำให้เขาได้กำไร แล้วเขาก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีอะไรเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่การเทรดให้ประสบความสำเร็จในมุมมองของเขานะ เขาก็จะพูดถึงว่าการเทรดให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอ่ะเราอาจจะต้องค่อยๆสะสมกำไรไปเรื่อยๆนะครับ การสะสมกำไรไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะทำให้กำไรนั้นมันเติบโต พอมันเติบโตปุ๊บ เราก็นำกำไรเหล่านั้นนะครับ มาใช้ในการเทรดต่อ มันก็เลยทำให้พอร์ตลงทุนของเรา มันค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น แต่ต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานทีเดียว แต่เขาบอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีความอดทนรอแบบนั้นนะครับ หลายๆคนเข้ามาเพราะหวังว่าจะรวยเนาะ จริงๆแล้วมันก็มีสาเหตุว่าทำไม หลายๆคนมีมุมมองแบบนั้น ส่วนตัวผมคิดว่าหลายๆครั้งเราอาจจะเห็นภาพกำไรเนี่ย ไม่ว่าจะใน TikTok ไม่ว่าจะใน Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เหล่านี้ ก็ทำให้เราเห็นว่า โอ้โห คนเนี้ยก็เทรดแบบ สี่สิบ หลอต ห้าสิบ หลอต ร้อย หลอต อะไรแบบนี้ แล้วเขาได้กำไรเยอะ มันก็อาจจะทำให้เรามีภาพฝันในหัวว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากได้กำไรเยอะแบบเขา เราลองสักตั้งดีไหม เราลอง overtrade แบบเขาดูไหมเพื่อเราจะได้รวยแบบเขาบ้าง อะไรแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าในยุคสมัยนี้มันก็มีหลายๆช่องทาง หรือว่ามีสื่อหลายๆทางที่ให้เราเสพ มันก็เลยทำให้เรานั้นติดภาพแล้วก็อยากที่จะ overtrade ไปนะครับ และคำถามในข้อนี้นะครับ ผมก็อยากที่จะเสริมนิดหนึ่งแล้วกัน เป็นการมองแบบกลางๆแล้วกันนะครับ ก็คือว่าในยุคสมัยก่อนการที่เราจะต้องเปิดบัญชีเทรดเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องไปเปิดที่ธนาคารใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้สะดวกสบายแบบในทุกวันนี้บางคนอาจจะมีจิตใจ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะเทรดดีไหม ไม่เทรดดีไหม ถ้าเกิดว่าต้องไปธนาคารเนี่ย อืม ไม่เทรดดีกว่า แต่ในยุคนี้มันสะดวกสบายมากครับ แค่เรานั้นกดมือถือไม่กี่คลิกนะครับ พิมพ์ตัวอักษรไม่กี่ตัว เราก็สามารถที่จะเข้ามาเทรดได้แล้ว มันก็เลยทำให้การตัดสินใจเข้ามาลองเทรดนั้นมันง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมก็เลยมองว่าหลายๆคนก็เข้ามาเพื่อที่จะมาดูว่า เออ นี่มันแนวทางของเราหรือเปล่า การเทรดนั้นมันใช่สิ่งที่เราอยากที่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ มันก็เลยทำให้มีการทดลองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆแล้วกัน ที่ทำให้คนส่วนใหญ่นั้นเลิกเทรดไป ก็เพราะว่ามันเข้ามาง่ายคนส่วนใหญ่ก็เลยอยากที่จะลองเข้ามาเนาะ พอลองเข้ามาแล้วเออมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ มันก็ไม่ได้ง่ายแบบที่คิด เขาก็ออกไป ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ข้อต่อมาข้อที่สองครับ พิธีกรถามว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะประสบความสำเร็จในการเทรด Forex ในคำถามนี้เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จคนนี้ เขาบอกว่า จริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เช่นเดียวกัน เพราะคำว่าประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างเกินไป เพราะแต่ละคนก็จะนิยามคำว่าประสบความสำเร็จแตกต่างกันเนาะ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ ปัจจัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ บางคนบอกว่าขอรายได้ขอกำไรเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เพียงพอแล้วนะครับ ถือว่ามันเยอะมากแล้ว แต่บางคนมองว่า โอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่พอนะ จะต้อง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะพอ อะไรแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย และมันก็ขึ้นอยู่กับเงินลงทุนด้วย ยกตัวอย่างครับ มีเทรดเดอร์คนหนึ่งเขามีทุน ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เขาเข้ามาเทรดเลย ปรากฏว่าเขาสามารถที่จะสร้างกำไรได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็ประมาณ สองแสน บาทต่อเดือน ซึ่งตัวเลขนี้เราก็อาจจะนิยามเทรดเดอร์คนนี้ว่าเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้แล้วก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขามีรายได้จากการเทรดมากกว่า สองแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีหนึ่งแล้วกันมีเทรดเดอร์อีกคนหนึ่งที่มีทุนน้อยกว่านะครับ สมมุติว่าเทรดเดอร์คนนี้มีทุนอยู่ที่ สองแสน บาท ก็คือน้อยกว่าคนแรกเยอะมากครับ และทีนี้เขาก็มาเทรดเนาะ เทรดเดอร์คนนี้ก็ได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่ากันเลยนะ แต่ว่าพอเป็นเงินเนี่ยเทรดเดอร์คนที่สองนี้เขาจะมีกำไรต่อเดือนอยู่ที่ สองพัน บาท เราจะบอกว่าเทรดเดอร์คนที่ได้ สองพัน บาทเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จได้ไหม มันก็อาจจะนิยามแบบนั้นได้ครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราพูดตรงๆเนาะ กำไร สองแสน บาทเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะให้เรานั้นสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งเดือนนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเราจะต้องอ่ามีค่าไฟที่เราใช้ในการเทรด ค่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ในการออกออเดอร์ และค่ากินอะไรอีก โอ้โห สองพัน เนี่ยก็ถือว่าเป็นไปได้ยากมากครับที่อาจจะเรียกได้ว่าเทรดเดอร์คนนั้นคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนาะ ดังนั้นมันก็มีหลายปัจจัยด้วยกันที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ จากกรณีที่ผมยกมาให้ดูเบื้องต้นก็คือเรื่องของทุนเนาะ ทุนของคนหนึ่งเขามีเยอะนะครับ เพียงแค่ได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เราก็มองว่าเขาประสบความสำเร็จได้แล้ว แต่อีกคนหนึ่งมีทุนน้อย การที่เขาได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยเราก็ไม่เรียกเขาว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่ากำไรจากการเทรดไม่สามารถที่จะใช้เลี้ยงชีพได้อะไรแบบนั้น ทีนี้เขาก็อยากจะเสริมนิดนึงก็คือเรื่องของทักษะในการเทรดครับ เขาบอกว่าเทรดเดอร์บางคนก็โฟกัสไปที่เรื่องของกำไรเพียงอย่างเดียวมากจนเกินไป ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่าถ้าไม่โฟกัสกำไรเนี่ยจะให้โฟกัสอะไรเนาะ เพราะว่าเราเทรดแล้วก็หวังกำไรอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือเรื่องของแผนการเทรดกลยุทธ์ในการเทรด หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าสิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าระบบเทรดครับ เขามองว่าอยากที่จะให้เรานั้นโฟกัสไปที่ระบบเทรดดีกว่า การที่เราโฟกัสไปที่จำนวนเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุน มันจะทำให้การเทรดของเรามันเครียดมากจนเกินไปครับ เพราะว่าเราก็จะโฟกัสไปแค่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว เขามองว่าให้เราโฟกัสไปที่ระบบเทรดหรือว่ากระบวนการในการเทรดของเรามากกว่า มันก็จะทำให้การเทรดของเรานั้นไม่เครียดด้วยนะครับ อันนี้ส่วนตัวของเขาเองเขาก็จะบอกว่าการที่เขาโฟกัสไปที่ระบบหรือว่ากลยุทธ์ในการเทรดของเขา มันก็จะไม่ค่อยเครียดนะครับ ถ้าเกิดว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยหรือว่าระบบเทรดของเราเนี่ยระยะยาวสามารถที่จะทำกำไรได้จริง คือเราทำตามมันไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางมันก็จะมีขาดทุนบ้าง ได้กำไรบ้าง แต่ภาพรวมยังไงมันก็ได้กำไรครับ เพราะเวลาที่เราเทรดเนาะ เราก็จะทำการซื้อขายตามระบบเทรดที่เราได้คิดค้นขึ้นมานะครับ เราก็เทรดตามมัน และในระหว่างนั้นเราก็ควรที่จะปรับปรุงกลยุทธ์ในการเทรดของเราด้วยนะครับ เพื่อให้การเทรดของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็สอดคล้องกับสภาวะตลาดในตอนนั้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สิ่งที่เขาอยากที่จะเน้นย้ำในเรื่องนี้ในข้อที่สองนี้ก็คือ ให้เรานั้นโฟกัสไปที่ระบบเทรด กลยุทธ์ในการเทรด และไม่ต้องโฟกัสไปที่ตัวเงินครับ ให้เราโฟกัสไปเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบนี้เราจะเป็นอย่างไรต่อ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปสนตัวเงินว่ามันจะบวกลบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราค้นหาระบบเทรดที่มันสามารถที่จะทำให้เราได้กำไรได้นะครับ ยังไงภาพรวมระยะยาว ยังไงมันก็เป็นกำไรครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่คำถามเนาะ ในข้อนี้ก็คือว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะประสบความสำเร็จ คำตอบที่ผมสรุปได้ก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ เพราะแต่ละคนก็มีนิยามคำว่าความสำเร็จแตกต่างกันด้วยนะครับ แต่เขาไม่อยากที่จะให้เรานั้นโฟกัสไปที่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว อยากให้เราโฟกัสไปที่ระบบการเทรดหรือกลยุทธ์ในการเทรดด้วยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นเติบโตได้อย่างยั่งยืนกว่า การที่เราจะเทรดแล้วเป็นกำไรเนี่ย เขาบอกว่าใครๆก็ทำได้ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบเทรดเนาะ เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้กำไรเนี่ยมันเป็นมาอย่างไรนะครับ การที่เราเทรดแบบไหนล่ะ มันถึงเป็นกำไร หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือสิ่งเหล่านี้มันอาจจะฟลุกก็ได้นะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบเทรดที่ดีเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรโฟกัส อ่ะ เพื่อที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จก็คือนั่นแหละครับ เรื่องของระบบเทรดนั่นเองครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจจำนวนเงินเนาะว่ามันจะเป็นจำนวนเงินบวกลบเท่าไหร่ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สาม พิธีกรก็จะถามว่าเราจะป้องกันการขาดทุนได้อย่างไร เพื่อไม่ให้การขาดทุนเนี่ยมันขาดทุนมากจนเกินไป ไม่ให้พอร์ตลงทุนของเราแตกครับ ไม่ให้พอร์ตลงทุนของเรานั้นเสียหายจนเกินไปเนาะ เขาก็จะให้คำตอบสั้นๆนะครับ ผมก็เลยอยากที่จะเสริมความคิดเห็นส่วนตัวของผมเข้าไปด้วยนะครับ เพราะคำถามนี้ก็เหมือนได้เฉลยคำตอบไปแล้วนะครับ ก็คือว่าทำอย่างไรไม่ให้พอร์ตลงทุนของเราเสียหายจนเกินไปนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราแกะแบบสั้นๆหัวใจของมันจริงๆ ก็คือการป้องกันเงินทุนของเรา แน่นอนครับการป้องกันเงินทุนก็มีเรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องของการจัดการบริหารความเสี่ยง เราจะต้องมีการวางแผนการเทรดให้ดี ถ้าเกิดว่าเราเทรดในโบรกเกอร์ในตลาด Forex เนาะเขาก็จะซื้อขายกันในหน่วยล็อตนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าไอ้หน่วยล็อตที่เราจะเข้าซื้อนั้น มันเป็นมูลค่าสัญญาอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อให้เรานั้นรู้ว่าเรากำลังอยู่ในความเสี่ยงระดับไหนนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างที่จะคำนวณหลายขั้นตอนทีเดียว ผมก็เลยได้สร้างเว็บไซต์ member dot uhas dot com ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำโปรแกรมคำนวณล็อตว่าอ่าล็อตที่เหมาะสมของเราในการเทรดนั้นควรที่จะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ใช้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น คุณผู้ฟังสามารถที่จะไปใช้ได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่า member dot uhas dot com อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะครับ แม้จะเป็นคำถามไม่กี่คำถาม แต่ผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเทรดเดอร์บางคนไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว และผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป วิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่เราทำออกมาในแต่ละวันเลยนะครับ และก่อนที่จะจากไปผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องของเราทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เลือกเทรดโดยให้เรานั้นเป็นผู้แนะนำ อันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด